ปั่นกระแสเรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อย เมื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าออกมากรีดมีดลงกลางอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกครั้ง เมื่อประกาศไม่รับตำแหน่งใดๆในรัฐบาล พร้อมย้ำจุดยืนว่าพรรคเศรษฐกิจไทยเป็นพรรคอิสระที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน ลงมติต่างๆเราจะยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก สิ่งไหนที่รัฐบาลเสนอและเป็นประโยชน์เราพร้อมสนับสนุน แต่เรื่องไหนที่ไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนเราไม่เห็นด้วยนอกจากนั้นยังดับฝัน สองร้อยหกสิบ เสียง โดยร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า สองร้อยหกสิบ เสียงฝันไปหรือเปล่า ผมไม่ได้ว่าใคร แต่เอาตัวเลขมาจากไหน ใครๆก็นับมือได้ แต่ไม่มีพรรคเศรษฐกิจไทยอยู่ในนั้นแน่นอน ตั้งแต่ออกมาจากพรรคพลังประชารัฐก็ยังไม่ได้คุยกับพลเอกประวิตร รวมถึงไม่ค่อยได้คุยกับใครด้วย เพราะเดินสายลงพื้นที่ต่างจังหวัดตลอด ด้านคนถูกพาดพิงอย่างบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่เคยบอกตลอดว่ากวนร้อยเอกธรรมนัสนั้นยังสนับสนุนพลเอกประยุทธ์อย่างแน่นอน แต่เมื่อเจอความห้าวหาญของร้อยเอกธรรมนัสที่ดูไม่แยแสและกลัวพลเอกประยุทธ์เลย ทำให้พลเอกประวิตรต้องออกมาย้ำอีกครั้งว่ายังหนุนพลเอกประยุทธ์เช่นเดิม แม้เจ้าตัวขู่จะโหวตสวน บอกนักข่าวอย่าคิดไปเอง ในจังหวะการเมืองปิงปองตอบโต้ไปมาพลเอกประยุทธ์กล่าวถึงกรณีร้อยเอกธรรมนัสประกาศไม่รับตำแหน่งในครม.กับรัฐบาลชุดนี้ว่าใครจะปรับหรอ คุณจะปรับหรอ ไม่ได้ปรับอะไรทั้งนั้น เมื่อสื่อซักต่อสบายใจหรือไม่ที่ร้อยเอกธรรมนัสประกาศเช่นนี้พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าไม่ตอบ เมื่อจับจังหวะการก้าวเดินของธรรมนัสแล้ว พบว่ากำลังสำแดงเดชสร้างค่าปั่นราคาให้ตนเองว่าเป็นอิสระไม่ได้อยู่ใต้อานัตของใครดูได้อย่างที่ผ่านมาพรรคเศรษฐกิจไทยโหวตหนุนฝ่ายค้านในสภาในมติร่างพรบสุราก้าวหน้าของพรรคก้าวไกล ซึ่งเหมือนเป็นการย้ำพลเอกประวิตรที่เคยออกตัวชัดว่าพรรคธรรมนัสจะหนุนรัฐบาลเพราะได้เคยคุยกันก่อนออกไปแล้วเกจิการเมืองจึงต้องหันมามองความสัมพันธ์ระหว่างพลเอกประวิตรและธรรมนัสกันใหม่อีกรอบว่ายังคงเป็นเจ้านายลูกน้องที่รักกันดีอยู่หรือไม่ หรือธรรมนัสจะเป็นเด็กดื้อที่พร้อมจะแหกคอกจริงๆ หรือแท้จริงแล้วเป็นละครในบทบาทที่ถูกกำหนดมาแล้วเท่านั้น เพราะอย่าลืมว่าพลเอกประวิตรนั้นต้องบริหารความสัมพันธ์ทั้งระหว่างตัวเขากับน้องรักอย่างพลเอกประยุทธ์และตัวเขากับน้องเลิฟอย่างร้อยเอกธรรมนัสเช่นกัน และเมื่อโฟกัสไปที่ตัวร้อยเอกธรรมนัสนั้นนักวิเคราะห์การเมืองมองว่าเหลี่ยมทางการเมืองของร้อยเอกธรรมนัสนั้นไม่ธรรมดาโดยว่าเจ้าตัวนั้นครบเครื่องต้มยำใจนักเลงกระสุนเพียบมีพวกพ้องพรึบมีหนี้บุญคุณกับหลายต่อหลายคนที่สำคัญมีฝากเลี้ยงสสไว้หลายพรรคทั้งพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทยฉะนั้นแล้วจึงมั่นใจว่าตัวเองเป็นดาวฤกษ์พร้อมจะดึงดูดนักเลือกตั้งเข้าหาอย่างแน่นอนครั้งหนึ่งขาใหญ่เมืองสุโขทัยนายสมศักดิ์เทพสุทินเคยระบุว่า คนที่เป็นดาวเคราะห์จะไม่กล้าออกจากพรรคเพราะไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ไม่เหมือนกับคนที่เป็นดาวฤกษ์ซึ่งมีแสงสว่างในตัวเอง ไม่ว่าจะย้ายไปอยู่ที่ไหนก็จะไม่มีปัญหา อย่างไรก็ตามธรรมนัสเด็กดื้อของลุงป้อมต้องโดนอะไรหรือไม่นั้น เพราะเส้นทางที่ผ่านมาหลังธรรมนัสเปิดศึกกับพลเอกประยุทธ์แล้ว ธรรมนัสก็ค่อยๆหลุดไปทีละอย่าง ตั้งแต่ตำแหน่งรัฐมนตรี เลขาธิการพรรคกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ และต้องหลุดวงโคจรไปปั้นพรรคใหม่ และเช่นกันในครั้งนี้เมื่อธรรมนัสเปิดหน้าท้าทายเช่นนี้แล้ว ต้องติดตามว่าจะมีแรงกระแทกอะไรตามมาอีกหรือไม่